มันก็สวยอีกแบบนึงอะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆคนไทยที่อยู่เมืองไทยและเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ทั่วโลกนะคะ เดี๋ยวสาจะนำเพื่อนๆไปดูวิวข้างทางระหว่างที่สาจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตของอีกเมืองนึงเนาะเราให้ดูบรรยากาศข้างทางไปเนาะคลิปนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่อยากดู ชนบทในประเทศเยอรมัน บ้านเราก็เป็นนาเนาะเป็นนาพอเราเกี่ยวข้าวเสร็จมันก็จะเป็นที่โล่งๆเตรียมที่จะเพาะปลูกในปีต่อไปนะคะ นี่ก็คือต้นองุ่นนะต้นองุ่นหมดเลย นี่จะเข้าเขตในเมืองแล้ว สาให้ดู หมู่บ้านนี้สวยนะคะเพื่อนๆอยู่บนเนินเขาเนาะ สาวว่าฤดูใบไม้เป็นสีก็สวยอีกแบบนึงนะ ฤดูใบไม้ผลิก็สวยอีกแบบนึงนะคนละแบบ Control อยู่ที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะโอ้นี่ค่ะต้นเล็กต้นน้อยก็จะเหลืองหมดเนาะ ต้นเล็กต้นน้อยนะ เมืองที่สายอยู่นะจะเป็นเมืองเล็กๆนะคะเมืองเล็กๆ เมืองเล็กๆซึ่งห่างจากฟรังก์เฟิร์ตประมาณ 45 กิโลเมตรนะคะขับรถถ้าอยู่ที่ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะประมาณ 20 นาทีถึงสนามบินฟรังก์เฟิร์ตนะคะหรือว่าเข้าไปในตัวเมืองนะคะ นานๆทีสาจะเข้าไปในฟรังก์เฟิร์ตทีนะเพราะว่ารถมันเยอะ รถเยอะคนเยอะแล้วก็ไม่มีที่จอดรถด้วยหาที่จอดรถยากมากๆใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลยนะกว่าจะหาที่จอดรถได้ เพราะครั้งที่แล้วนี่เข้าไปในฟรังก์เฟิร์ตเนาะเพราะว่าแฟนสาจะต้องไปต่อพาสปอร์ตเนาะ ต่อพาสปอร์ต ก็เลยต้อง โหหาที่จอดรถนี่เกือบชั่วโมงค่ะเพื่อนๆวนแล้ววนอีกไม่มีที่จอดนะคะ ประมาณนี้ วันนี้ก็จะเป็นศูนย์ขายรถหมดเลย รถส่วนใหญ่จะเป็นรถมือสอง แล้วก็รถป้ายแดงอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เราผ่านเมืองเล็กๆแล้วสาจะถ่ายเมืองนี้ให้ดูนะคะ เมืองนี้ก็มีความสวยงามที่ แตกต่าง นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆเหมือนกันนะ ถ้าเปรียบเหมือนบ้านเราก็จะเป็นประมาณว่าตำบลหมู่บ้านอะไรเงี้ย เป็นหมู่บ้าน เล็กๆ นี่ก็จะเป็นโบสถ์เนาะ แต่ละหมู่บ้านก็จะมีโบสถ์เล็กๆประจำหมู่บ้าน ของตัวเองเนาะ ถ้าโบสถ์ใหญ่ๆก็จะอยู่ในตัวเมืองเลย มาให้ดูต้นไม้ ช่วงนี้สาจะเน้นต้นไม้ที่มันเปลี่ยนสี อ๋อนี่ก็สวยอีกแบบหนึ่ง นี่ค่ะจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆเนาะ หมู่บ้านนี้จะอยู่ติดถนนเลียบติดถนนไปเลย ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นหมู่บ้านที่เลียบชายคลองอะไรประมาณนี้ เพราะว่าประเทศเยอรมันมันจะไม่ติดทะเลเนาะ จะมีแม่น้ำสายหลักคือแม่น้ำไรน์ มันจะวิ่งผ่านเมืองใหญ่ๆแค่นั้น แต่เมืองนี้มันจะไม่อยู่ติดแม่น้ำขนาดใหญ่ขนาดนั้นนะ มันจะเป็นลำห้วยเล็กๆแค่นั้นเอง control อยู่ที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ค่ะ ห้ามวิ่งเร็วนะคะ สาทำคลิปนะเพื่อนๆสาก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะ บางทีแบบว่า ขับรถผ่านเห็นข้างทางสวยๆก็เอาถ่ายลงคลิปเผื่อเพื่อนๆ คนไทยที่คนไหนยังไม่เคยเห็นก็ได้ดูกันเนาะว่าทัศนียภาพของประเทศเยอรมัน แถวบ้านนอกนะ เอาบ้านนอกเนาะ ว่าเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้เนาะว่าเป็นอย่างไร <laughs> เพราะว่าในเมืองเนี่ยเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นฟรังก์เฟิร์ตเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ไปถ่ายได้ง่ายๆนะ เพราะว่ารถเยอะคนเยอะอะไรเงี้ย ถ้าไม่จำเป็นจะไม่อยากเข้าเพราะว่าสาก็ไม่ค่อยชอบในเมืองใหญ่ๆเหมือนกันนะ เมืองฟรังก์เฟิร์ตเนี่ยเป็นเมืองใหญ่ นี่ค่ะบ้านนอกเราก็มี ทัศนียภาพที่สวยเห็นไหมมันจะเป็นต้นไม้ที่สวยมากเลย นี่คือบ้านนอกจริงๆ อันนี้คืออีกหมู่บ้านหนึ่งนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ ว้าวไอ้ดูข้างทางตรงนี้อันนี้ก็สวย นี่ค่ะนี่สวย สวยคนละแบบนะคะ สวยคนละแบบ อันนี้ก็สวยคนละแบบสังเกตไหมหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็จะปลูกต้นไม้ที่ยึดกำแพง มันจะยึดกำแพงอะไรประมาณเนี้ยนี่ไงหมู่บ้านนี้ก็จะมีโบสถ์ประจำหมู่บ้านเป็นของตัวเอง แต่ว่าโบสถ์จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เนาะ แล้วแต่ละหมู่บ้านจะมีที่ฝังศพเป็นของตัวเองแต่ละหมู่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นแบบ ที่ฝังศพนะคะมันก็ไม่น่ากลัวหรอกเพราะว่า ก็มีคนมาจอดรถมาเดินเล่นมาอะไรกันอย่างเงี้ย มันก็แปลกนะที่คนเยอรมันเขาจะไม่ค่อยกลัวที่ฝังศพเท่าไหร่ แปลกมาก
Keine Sunflowers. Und jetzt? Weiter?
Ja.
อันนี้เขาเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วเนาะ เก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว2 ปีที่แล้วนี่ก็ปลูกทานตะวันค่ะเพื่อนๆปลูกทานตะวัน หมดเลยนะทั้งทุ่งทั้งแถบอย่างเงี้ยเลย ก็มีคนมาเดินเยอะเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดด้วยแล้วก็ มีแสงแดดนะคะไม่แน่ใจว่าอาทิตย์หน้ามันจะมีแดดแบบนี้ไหม นะคะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะเพื่อนๆถ้ามันมีแดดนะ ใบไม้มันจะสวยมากๆเลย location จะสวย ใบไม้ก็จะสวย นี่เราก็มาถึงถนนเส้น main แล้วนะคะถนนเส้นนี้ก็รถสวนกัน ได้อย่างสบายเลยนะคะมันไม่ใช่เส้นที่วิ่งเข้าป่านะคะแบบเส้นที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เนาะ วิวท้องฟ้า ป่านี้สาเคยมาเดินแล้วนะป่านี้ มันก็ค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันแต่ว่ามันก็แตกต่างเนาะ ต้องไปเมืองที่ห่างจาก หมู่บ้านที่สาอยู่ประมาณ10 กิโลขึ้นน่ะมันจะสวยมากเลย มันก็จะสวยสไตล์เมืองแถวแถวฟรังก์เฟิร์ตเนาะ โอ้นี่ถนนเส้นนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม ก็จะมองเห็นทัศนียภาพที่สวยงามมากๆ ไปดูด้านข้างนะคะ ด้านข้าง นี่เขาก็จะปลูกผักเหมือนกันแต่ยังไม่โต ไปดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่ไวน์นะคะ เขาเริ่มเก็บเกี่ยวไวน์ไปหมดแล้วเนาะเพราะใบมันเริ่มเหลืองแล้ว บางสายพันธุ์ใบมันจะเป็นสีแดงบางสายพันธุ์ก็เป็นสีเหลืองและเหี่ยวร่วงไปเลยบางสายพันธุ์ใบต้นองุ่นอ่ะมันก็จะเป็นสีแดงแล้วก็เหี่ยวร่วงไปเลยมันแล้วแต่สายพันธุ์ค่ะเพื่อนๆนี่ แถวนี้จะเป็นองุ่นที่เขาไปทำไวน์นะคะ ไปดูด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ว้าว สวยนะ อันนี้ให้เพื่อนๆทายคือต้นอะไร อันนี้ก็คือต้นเการัดนั่นเอง เยอรมันเขาก็จะปลูกเการัดเยอะ นะ สวย นี่จะเป็นถนนเส้นเมน ถนนเส้นนี้สาชอบถ่ายวิดีโอนะ เพราะว่าต้นไม้สวย ต้นไม้มันจะสวยถนนนี้เรียบเลย นี่สายจะให้ดูหมู่บ้าน นะคะ ชนบทชนบท